ประโยชน์ของการ มีสุตตะ นะ อย่างที่เราทราบแล้วประมาณ สิบสองพระสูตร ประโยชน์ของสุตตะคือการได้ยินได้ฟัง แก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง การที่เราได้เป็นผู้สดับ แล้วเรา ศีลยังไม่ดีสมาธิยังไม่ดี ยังไม่ได้เป็นอริยะ แต่ทำสมาธิได้ บวกกับการได้สดับ แต่สมาธินั้นจะต้องไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละคือต้องชำนาญเชี่ยวชาญ นะ บวกกับการได้สดับ จะไปเกิดเป็นเทวดา ในสมาธิขั้นนั้นๆและเป็นเทวดาที่เป็นอริยะ หลังจากกายแตกทำลายจากปรินิพพาน ในการประชุมสนทนากัน พระองค์บอกว่าผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย การมีอุปนิสัยเป็นเหตุให้ กำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่งกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง และจิตหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานได้ นี่เป็นประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงสดับ อุปนิสัยคือ นิสัยหรือความเคยชินใน ความเป็นกุศล ส่วนใหญ่ที่พระศาสดาใช้จะใช้แบบนี้ ส่วนความเคยชินใน ฝั่งอกุศลจะใช้อนุสัย อนุสัยที่นอนเนื่องในสันดานอย่างนี้ ถ้าเราคิด อกุศลกรรมบทสิบอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วเราปล่อยให้จิต ผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจแห่งความเพลิน อันเนี้ย เกิดอนุสัย คือนิสัยความเคยชิน ในฝั่งไม่ดี ดังนั้นพระศาสดาให้เราเนี่ยฝึก สร้างให้เกิดความเคยชินในฝั่งดี ดังนั้นเราเราเห็นประโยชน์หลายๆอย่างตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น พระสูตรที่บอกว่า ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ อันนี้พระองค์ว่ารับประกันว่าถึงจะขาดสติเวลาตาย ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพเทวดาจะบรรลุธรรม ปกติขาดสติเวลาตายจะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก แต่ถ้าเราสร้างเหตุการฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นี่เป็นอานิสงส์ที่จะได้ อานิสงส์ของสุตตะอีกอันหนึ่งคือ ในพระสูตรที่ พระองค์แบ่งบุคคลเป็นสิบจำพวก สิบจำพวกนี้มีห้ากลุ่ม คือพวกทุศีล มีศีล ราคะกล้า พวกมักโกรธพวกฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้จะมีสองพวกพวกหนึ่งฟังพวกหนึ่งไม่ฟัง พวกไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญ พวกที่ฟังจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นี่อีกพระสูตรหนึ่ง และในบุคคลห้าจำพวกเนี่ยสิ่งที่เราควรตระหนักคือ ในบุคคลกลุ่มที่สองที่เป็นผู้มีศีล แต่ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พวกนี้จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ แม้จะมีศีลดีก็ตาม ดังนั้นการมีศีลดีโอกาสพลาดยังมีได้ ให้เพิ่มเรื่องของสุตตะ สุตตะเป็นคำพูดคำเดียวที่สามารถใช้แทน พุทธวจนะ คือตถาคตภาสิตาได้ แต่ถ้าจะพูดโดยละเอียดพระองค์ก็จะแยกเป็นสุตตะ เคยยะ เวยากลนะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อภูตธรรมะ เวทัลละ แต่ละอันพระองค์ก็จะมีบัญญัติหมดว่า ชาตกะหมายถึงอะไรก็คือ ประวัติของพุทธเจ้าอย่างนี้ อภูตธรรมะ คือธรรมะที่ประกอบด้วย อัจฉริยัง คือความน่าอัศจรรย์ เวทัลละ เป็นธรรมะที่เป็นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา อย่างนี้เป็นต้น ประโยชน์ของสุตตะเมื่อคนที่ตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังจริงๆ พระองค์ตรัสว่า นิวรณ์ห้าจะดับอกุศลที่แท้จริงจะดับ เมื่อนิวรณ์ห้าดับ ด้วยการตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับ โพชฌงค์เจ็ดจะถึง ความสมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์ วิชาวิมุตติก็จะถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่ก็เป็นประโยชน์ของสุตตะอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นในการฟังธรรมะของพระศาสดาในครั้งพุทธกาล เขาจะตั้งใจฟังกันมาก เพราะเป็นโอกาสในการหลุดพ้นได้ ใครส่งเสียงขึ้นมา คนข้างๆเขาจะเอาเข่ากระทบเข่า แล้วบอกว่า ท่านผู้มีอายุจงเป็นผู้มีเสียงน้อย ขณะนี้พระผู้มีพระภาคกำลังทรงแสดงธรรม เพราะนั้นบริษัทของพระศาสดาจะเป็นบริษัทที่มีเสียงเงียบมาก แม้จะอยู่กันห้าร้อยก็ไม่มีเสียงเลย พระเจ้าประเสนทิโกศลนี่ ทึ่งมาก พระเจ้าอชาตศัตรู ก็ ฉงนสนเท่ใจ เมื่อหมอชีวกพาไปหาพระศาสดา ซึ่งมีภิกขุแวดล้อมอยู่ ห้าร้อย บอกทำไมไม่มีเสียงเลยลวงเรามาฆ่าหรือเปล่า แต่พอไปถึงจริงๆก็พบว่า พระศาสดานั่งแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่ภิกขุจำนวนมากจริงๆ แต่ไม่มีเสียง หมู่ปริพาชกทั้งหลายจึง สรรเสริญบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เป็นบริษัทที่มีเสียงเงียบ ปริพาชก เวลาเขานั่งสนทนาคุยกัน บางทีก็เอิกเกริกเสียงดัง พอเขาเหลือบไปเห็นพระศาสดา เสด็จมาใกล้ๆเขาก็บอกพรรคพวกเขาว่า พวกเราจงเงียบเสียงพระศาสดาสรรเสริญความเป็นผู้มีเสียงน้อย บางทีท่านอาจจะเสด็จมาแวะมาคุยกับเราก็ได้อ่า ปริพาชกทั้งหลายก็จะเบาเสียงลงนะอ่า สักพักพระศาสดาก็จะเสด็จเข้ามาคุยด้วยอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ อ่า หมู่บริษัทของพระศาสดานั่นเอง วันนี้เป็น วันสำคัญอย่างไร วันนี้เป็นวันที่ พระศาสดาตรัสว่าเป็นวัน ที่มีการ ประชุมกันของสาวก เรียกว่า สาวกานังสันนิปาโต ในพระสูตรนี้อยากจะอ่านให้พวกเราฟัง นะ เป็นพระสูตรที่พระเจ้าตรัสถึงวันสาวกานังสันนิปาโต ซึ่งวันประชุมกันของสาวกเนี่ย มีมาในพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่ ที่พระศาสดาของเราย้อนไปประมาณเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว จริงอาจจะมีมากกว่านั้นแต่พระองค์ก็ยกมาให้แค่เก้าสิบเอ็ดกัปก่อน ซึ่งในช่วงนั้นมนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี แต่จริงๆเลยกว่านั้นไปก็มีนะ ในยุคที่ อายุยืนที่สุด ที่พระองค์ตรัสไว้คือ สามแสนสามหมื่นหกพัน ปี ในเก้า ถอยไปเก้าสิบเอ็ดกัปเนี่ย ก็จะมีพระ มีการประชุมกันโดยพระศาสดา แล้วก็แวดล้อมด้วยหมู่ภิกขุอรหันต์ขีณาสพ ในยุคแรกๆนั้น จะประชุมกันถึงสามครั้ง แต่ละครั้งมีปริมาณมาก เช่นผู้เจ้าวิปัสสีประชุมกันถึงหกล้านแปดแสนรูป ก็คงจะ นั่งไกลกว่าพวกเราที่นั่งอยู่ณวันนี้ ในวันนี้คงจะไม่กี่พันนะ ยุคนั้นหกล้านแปดแสนรูป ไม่มีไมโครโฟนด้วย แต่พระเสียงของพระศาสดาเนี่ย เปล่งไปได้ไกล ทั่วโลกธาตุ และต้องการจะให้ได้ยินไกลแค่ไหนก็ได้ได้ยินขนาดไหนก็ได้ และสม่ำเสมอพอดีกัน นะ ดังนั้นพระศาสดาเราไม่ต้องใช้ไมค์เหมือนอาตมานี่นะ อาตมา เป็นมัคคานุคานะ ตัวเล็กๆน้อยๆนะอืม พระ พระอานนท์เคยสรรเสริญสาวกของ พระศาสดาอยู่รูปหนึ่งว่า เปล่งเสียงไปได้เป็น พันเป็นหมื่นโลกธาตุ พระศาสดาเราบอกอานนท์นั่นมันสาวก อืมนะ พระอานนท์ก็ยังชมอีกผู้เจ้าก็บอกครั้งที่สองอานนท์นั่นมันสาวกอืม บอกสามรอบเนี่ยพระอานนท์เลยเพิ่งสงสัยนะแล้วพระศาสดา เปล่งเสียงไปได้ขนาดไหน พระเจ้าบอกเท่าที่ปรารถนา นะ ไม่มีประมาณเลย แล้วจะส่งไปได้ยังไงถ้ามันไกลๆไปถึงพวกพรหมบอก ส่งแสงไปก่อนให้รู้ตัว แล้วค่อยส่งเสียงตามไป จริงเลยนะเพราะว่าในสมาธิขั้นลึกเนี่ยเสียงจะไม่เป็นอุปสรรค ดังนั้นส่งเสียงไปถ้าเขายังไม่ตื่นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเขาไม่ได้ยิน นะอ่า เหมือนพระศาสดาของเรานั่งสมาธิ อยู่ที่โรงนาเนี่ยนะ ฟ้าผ่าอยู่ข้างๆยัง นะไม่ได้ยินไม่ได้สนใจ นะจนออกมาเดินจงกรมข้างนอก พวกชาวนาก็ถามว่า นะท่านหลับอยู่หรือเปล่าไม่ได้หลับ นะอืมนะ อ่า แต่จิตตั้งมั่นแต่ไม่ได้ยินนะอืม ดังนั้นพวกที่นั่งอยู่ไกลๆไม่ต้องกังวล นะอ่า ถ้าเรายังพอได้ยินก็ บรรลุธรรมได้ในที่นั่งแห่งอาสนะ อ่า